จุดเด่นของร้านพี่ก็คือเป็นอาหารทะเลที่จับต้องได้กำเงินมา 1,000 บาทเนี่ยได้กินของทะเลล้วนๆเลยค่ะ เมนู3อาหารเสือทอดกระเทียมเลยค่ะจานเนี้ย180 บาท ชุดรวมปูมีเนื้อปูก้ามปูมันปูไข่ปูเนี่ย280 บาทพี่ว่าเป็นอะไรที่จับต้องได้ไง สวัสดีค่ะพี่อุ้ยค่ะเจ้าของร้านครัวแม่อรุณศรีนะคะพี่ก็ทำกันเองอยู่กับแฟนอ่ะ2 คนเป็นร้านอาหารตามสั่งอ่ะรู้สึกว่าคนมันกินน้อยพี่เลยหาจุดอะไรที่มันแปลกกว่าแบบร้านอาหารตามสั่งอ่ะขายเป็นซีฟู้ดดีฝ่าแล้วทีเนี้ยลูกค้าก็เยอะพี่ทำมาจนปีเนี้ยร้านพี่เปิดได้5 ปีแล้วค่ะ จุดเด่นของร้านพี่ก็คือเป็นอาหารทะเลที่จับต้องได้คือราคาไม่แพงอะค่ะพูดง่ายๆคือกำเงินมา 1,000 บาทเนี่ยได้กินของทะเลล้วนๆเลยค่ะคือไม่มีพวกหมูพวกไก่เลยพี่กล้ารับประกันเลยค่ะ เคล็ดลับก็คือใช้วัตถุดิบของทะเลที่เรารู้สึกว่าเรากินได้แล้วคนกินก็ต้องกินแบบว่าของดีด้วยเหมือนกันอ่ะคือใช้ของสดจริงๆอ่ะไม่กล้าพูดว่าร้านอาหารพี่เนี่ยจะถูกปากคนแต่ละคนกินอ่ะกินรสชาติอ่ะอาจจะกินบอกว่าอร่อยไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่มัดใจเลยพี่ว่าเป็นอาหารทะเลที่ราคาไม่สูงนะจะอร่อยไม่อร่อยลูกค้าต้องมาลองเอง เมนู3อาหารเสือทอดกระเทียมเลยค่ะจานเนี้ย180 บาททั้งเนื้อกั้งเป็นเนื้อกั้งไม่ติดเปลือกเลยนะคะแล้วก็จะมีไข่ปลาหมึกหอมแล้วก็มีปูนิ่มรวมกัน3ตัวเนี้ยทอดกระเทียมคือทอดออกมาแล้วคือไม่อมน้ำมันกรอบกินแล้วคือแบบได้ feel คืออยากจะกินอีกอะค่ะแต่ต้องกินที่ร้านนะคะเมนูเนี้ยค่ะปิดฝาไปเนี่ยมันจะไม่กรอบเหมือนทานที่ร้านนะคะ ตอนนี้เราจะเพิ่มมีเป็นปูเนื้อนึ่งตอนนี้ราคาไม่แพงเหมือนกันปูจะไซส์3ตัวโลจะอยู่ที่กิโลละ480 บาทแล้วถ้าเกิดคนไหนไม่ชอบแกะเราก็จะมีเป็นชุดรวมปูชุดปูม้าเนี่ยจะแกะใส่จานก็จะมีเนื้อปูก้ามปูมันปูไข่ปูเนี่ย280 บาทพี่ว่าเป็นอะไรที่จับต้องได้ไงคือใครก็สามารถซื้อกินได้แบบไม่ต้องมาอุ้ยโลเป็นพันบางคนเขาไม่มีงบเยอะไง หมึกไข่นึ่งมะนาวหม้อ180 บาทแต่พี่ว่าไข่มันก็แน่นดีมันก็อร่อยไปอีกแบบนึง โอ้ยแกงคั่วปูก้อนนี่ของพี่นี่เด็ดเลยคือพี่กล้าพูดเลยอร่อยจริงเพราะเมนูนี้พี่ชอบให้ลูกน้องทำให้ลองชิมมาก่อน จ้อปูโหอันนี้เนื้อปูนี่คือแน่นมากค่ะจานละ150 บาทคือดีต้องบอกเลย เริ่มต้นอ่ะนะตั้งแต่60 บาทถ้าเป็นทะเลนี่จะเริ่มต้นที่130 บาทผลตอบรับก็ดีนะพี่ว่าก็ลูกค้าก็ตามรีวิวมาเยอะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะร้านครัวแม่อรุณศรีจันทบุรีค่ะร้านเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มถ้าหยุดเดี๋ยวจะแจ้งหน้าเพจครัวแม่อรุณศรีนะคะเบอร์โทร 0834488398 ผ่านมาเมืองจันทร์ก็แวะที่ร้านครัวแม่อรุณศรีเลยนะคะ